เราจะโชว์หนังสือทั้งหมดในเฟรมเดียวได้ยังไงกันนะ Hey YouTube กลับมาเจอกันอีกครั้งกับฟลุก Caspy Bookaholic และในวันนี้นะคะฟลุกก็จะมาโชว์หนังสือทั้งหมดที่ฟลุกซื้อมาใน quarter one ของปี 2022 นะคะ 3 เดือนแรกของปีนี้ฟลุกซื้อหนังสือไปทั้งหมด 30 เล่มค่ะ ตอนนี้หนังสือทั้งหมดล้นตู้เลยจริงๆนะคะ แล้ววันนี้ก็อยากจะมาโชว์ให้ดูกันว่าหนังสือออกใหม่หรือว่าหนังสือเก่าๆที่ฟุกเพิ่งไปตามเก็บมีเรื่องอะไรบ้าง มาเริ่มต้นกันที่เล่มภาษาไทยก่อนแล้วกันนะคะ เล่มที่ 1 แมวนักพยากรณ์แห่งร้านกาแฟจันทร์เต็มดวง เล่มนี้เป็นหนังสือแปลไทยนะคะของไมโมจิซึกินะคะ แปลโดยธนพล ศักดิ์สมุทรานันท์จริงๆแล้วฟุกเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งเลยนะที่ไม่ค่อยได้อ่านเรื่องย่อก่อนหน้าที่เราจะไปหยิบหนังสือมาอ่าน ยกเว้นว่าจะเป็นหนังสือของนักเขียนใหม่ๆ ที่ฟุกแบบไม่รู้ฟุกอาจจะไปอ่านเรื่องย่อนิดๆหน่อยๆ แต่จะพยายามให้ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องมากนะคะ เพื่อที่จะได้ลุ้นไปกับเนื้อหาตั้งแต่หน้าแรกค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะเดี๋ยวฟุกขอดูเรื่องย่อข้างหลังแล้วพูดให้ฟังแล้วกันนะคะร้านกาแฟจันทร์เต็มดวงจะเผยโฉมเฉพาะคืนเดือนเพ็ญพร้อมมาสเตอร์แมวเหมียวและพนักงานร้านที่จะบริการลูกค้าด้วยเครื่องดื่มและของหวานชั้นเลิศ เพื่อเยียวยาเหล่าผู้คนที่กำลังอ่อนล้า ไม่ว่าจะเป็นนักเขียนตกอับผู้กำกับรายการที่เกือบมีสัมพันธ์ต้องห้ามหรือเจ้าของบริษัทไอทีที่กำลังมีความรัก มาสเตอร์แมวจะพยากรณ์การโคจรของดวงดาวให้แขกผู้มาเยือนทุกท่าน พร้อมเมนูที่ไม่ว่าใครก็อยากจะไปเยือนร้านแห่งนี้สักครั้งในชีวิต แค่ฟังดูก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าอ่านแล้วเนอะเล่มนี้นะคะเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าฟุกไปเดินร้านหนังสือในรอบหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ไปเห็นเล่มนี้นะคะ มีน้องแมวอยู่บนหน้าปกก็เลยโดนตกไปเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นเล่มที่ยังไม่ได้หยิบมาอ่านนะคะ จะเห็นว่ายังอยู่ในซีลอยู่เลย มาต่อที่เล่มที่ 2 นะคะ ก็คือเรื่อง The Book Thief จอมโจรหนังสือค่ะ เขียนโดยมากัสซูซัก แล้วก็แปลโดยพันนีชูจิระวงศ์เรื่องนี้เนี่ยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว เพราะว่าเป็นหนังสือที่ดังแล้วก็ขายดีติดอันดับเลยสำหรับเล่มนี้นะคะ ก็พอจะรู้มาบ้างแหละว่าน่าหดหู่เพราะว่าเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงของยุคนาซีเยอรมันค่ะ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยฟุกยังไม่ได้ไปอ่านนะคะ ก็ยังอยู่ในซีลเช่นเดียวกันต่อมานะคะ ยังไงฉันก็จะเลิกงานตรงเวลาของอาเกโนะคาเอรุโกะเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่ฟุกหยิบไปอ่านตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้นะคะ ก็มีการรีวิวไปแล้วเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีการตั้งใจกับตัวเองไว้ว่าจะต้องเลิกงานตรงเวลาทุกๆวันค่ะ ก็ถ้าใครอยากรู้รีวิวมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิป wrap up ในเดือนมกราคมที่ฟุกลงไปเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ค่ะ เล่มถัดมานะคะก็เป็นนิยายจีนแปลไทยค่ะ ทั้งหมด 5 เล่มจบแต่ว่าเพิ่งออกมา 2 เล่ม ชื่อเรื่องว่าชาตินี้ไม่ขอเป็นอนุของฉางโกลั่วเยี่ยค่ะ ก็อ่านจบไปแล้วในเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็น่าจะได้มารีวิวในเร็วๆนี้ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ย้อนเวลาไปในอดีตแล้วก็ไปอยู่ในร่างของลูกสาวบุญธรรมของพ่อค้าตระกูลหนึ่งนะคะ และเธอเนี่ยก็ถูกเลี้ยงดูเพื่อที่วันหนึ่งโตขึ้นเนี่ยจะถูกส่งไปเป็นอนุของพวกขุนนางตำแหน่งสูงหรือว่ามีเงินเยอะนะคะ ออกมาแค่ 2 เล่มนะคะ คิดว่าน่าจะไปตามต่อจนถึงเล่ม 5 ค่ะ เล่มถัดมานะคะ คู่อริที่รักหรือว่า Dear Enemy ของจีนเว็บสเตอร์ค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มแปลไทยโดยสังวรไกรเลิกนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฟุกเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ที่เรียนจบมาหมาดๆแล้วก็ได้ไปทำงานเป็นผู้ดูแลของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่หนึ่งเนื่องจากว่าเพื่อนของเธอเนี่ยชักชวนให้ไปทำนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวนะคะ ก็สามารถกลับไปฟังรีวิวก่อนหน้านี้ของฟุกในรอบเดือนมกราคมได้เช่นเดียวกันค่ะ นั่นคือหนังสือภาษาไทยทั้งหมดที่ฟุกมีนะคะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นหนังสือนิยายภาษาอังกฤษที่ฟุกซื้อมาค่ะ เป็นหนังสือของนักเขียนคนเดียวกันคือจีนเว็บสเตอร์นะคะ เรื่อง Daddy Long Legs ค่ะ เล่มนี้นะคะเป็นนิยายภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เป็นฉบับที่ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ของเกาหลีเป็นเรื่องราวของเด็กกำพร้าคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับทุนการศึกษาให้เข้าไปเรียนในวิทยาลัยนะคะ โดยที่เธอเนี่ยจะต้องเขียนเล่าชีวิตไปถึงคณะกรรมการที่ให้การสนับสนุนเธอได้เรียนที่นี่นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ฟุกรีวิวไปเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นเล่มที่ชอบเหมือนกันสำหรับเล่มนี้นะคะ เป็นเล่มของเกาหลีที่ฟุกซื้อมาเนี่ยเป็นเพราะว่าด้านในเล่มนะคะ จะมีรูปภาพประกอบเยอะแยะมากเลย แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี้ตัวอย่าง รูปภาพสีประกอบทั้งเล่มเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเล่มที่สวยมากๆเลย เล่มนี้นะคะก็บางๆเรื่องค่อนข้างสั้น แล้วก็อ่านได้ค่อนข้างไวสนุกเหมือนกันนะคะ น่าติดตามมากๆมานะคะก็ยังเป็น Daddy Long Legs สาเหตุที่ซื้อเล่มซ้ำมา เพราะว่าตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์อื่นและเล่มนี้เนี่ยจะมีภาพประกอบนะคะ เป็นของต้นฉบับที่จีนเว็บสเตอร์เนี่ยเป็นคนวาดเองเลย อย่างเช่นตัวหน้าปกตรงนี้นะคะ ที่เห็นรูปวาดอยู่ เนื้อหาเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่ที่แตกต่างก็คืออย่างที่บอกนะคะ มันจะมีรูปภาพข้างใน ช่วงที่สั่งซื้อมาเป็นช่วงที่ฟุกอยากอ่านเล่มนี้มากๆ แล้วก็กะเอาไว้ว่าเล่มไหนมาถึงก่อนก็อ่านเล่มนั้น แล้วพอดีว่าเล่มก่อนหน้าเป็นเล่มที่ฟุกได้มาก่อนก็เลย ยังไม่ได้หยิบเล่มนี้มาลองอ่านอีกรอบนึงนะคะ ทุกคน คนเราจะสามารถซื้อนิยายเล่มเดียวกันซ้ำหลายเล่มได้สักกี่เล่มคะเล่มถัดมานะคะก็คือ Daddy Long Legs เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นฉบับภาษาเกาหลีค่ะ ความจริงแล้วฟุกอ่านภาษาเกาหลีไม่ออกเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะ แต่สาเหตุที่ซื้อมาเนี่ยเป็นเพราะว่าจังหวะที่ซื้อสองเล่มก่อนหน้ามาเนี่ยอ่านแล้วชอบมาก ก็เลยไปซื้ออีกเล่มหนึ่งมานะคะกะแค่อย่างเดียวเลยคือจะดูภาพประกอบข้างในค่ะ แค่เปิดหน้าแรกออกมา ก็สวยแล้วทุกคน นี่นะคะขอเปิดคร่าวๆให้ดู น่ารักมากๆเลยค่ะ เล่มนี้นะคะก็เป็นภาพสีสีเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ค่อนข้างหนาอยู่นะ แต่ว่าตัวหนังสือก็ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ บอกตัวเองว่าสักวันหนึ่งถ้าลองอ่านภาษาเกาหลีออกอาจจะได้หยิบเล่มนี้มาอ่านค่ะ ถัดมานะคะเป็นหนังสือในซีรีส์ของนักเขียนคนหนึ่งที่ฟุกชอบมากเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ The Heroes of Olympus ของ Rick Riordan ค่ะ ซีรีส์นี้นะคะมีทั้งหมด 5 เล่มจบ ฟุกได้มาเป็นปกแข็งนะคะ มีเล่ม The Lost Hero The Son of Neptune The Mark of Athena The House of Hades แล้วก็ The Blood of Olympus นะคะ เรื่องเล่าต่อจาก Percy Jackson นะคะ ที่ฟุกอ่านจบไปเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ชอบมากๆสำหรับซีรีส์นี้ฟุกไม่ได้ไปอ่านเรื่องย่อเลยค่ะ ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง แต่เดาๆว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับโอลิมปัสต่างๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คิดว่าตัวละครจากเล่มเก่าๆน่าจะได้มาแจมในซีรีส์นี้ด้วย ขอพูดนิดนึงก็คือกล่องนี้นะคะฟุกเพิ่งได้มาสั่งมาจาก Shopee ค่ะทุกคน ตอนแรกอะยังไม่ได้คิดว่าจะได้ซื้อเรื่องนี้มานะ เพราะว่าราคาแรงมากเลยในเว็บไซต์ของต่างประเทศนะคะ แต่พอดีว่ามาเจอร้านหนึ่งใน Shopee นะคะ แล้วก็ได้ voucher มานะคะ ก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาให้เราจะต้องซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านสักทีนะคะ ก็เลยได้เซตนี้มานะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาท แล้วก็ลดไปอีก 300 นะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ คิดว่าปีนี้จะพยายามหาเวลามาอ่านซีรีส์นี้นะคะ แบบว่าเล่มดูค่อนข้างหนาเลย แล้วก็ค่อนข้างคาดหวังกับซีรีส์นี้ค่ะ ถัดมานะคะ A Terrible Kindness เป็นเล่มที่สั่งมาจาก Waterstone ค่ะ เล่มนี้พูดตามตรงฟุกแทบจะไม่รู้เนื้อเรื่องเลยค่ะ แต่จำได้ว่าจังหวะที่กดสั่งซื้อเนี่ย เป็นเพราะว่าเรื่องราวเรื่องย่อที่อ่านณตอนนั้นเนี่ย มันรู้สึกน่าจะเป็นอีกเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจ จะยังไม่ได้อยู่ในคิวอ่านเร็วๆนี้นะคะ ทุกเรื่องที่มันดูน่าเศร้าเนี่ยฟุกจะเก็บไว้อ่านทีหลังนะคะ ช่วงนี้อยากได้อะไรที่มัน happy มาเติมเต็มในใจค่ะ มานะคะเรื่อง Ancient People ของ Fredrik Backman นะคะ อันนี้ก็เป็นเล่มที่เพิ่งมีรีวิวไปก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องราวของโจรปล้นธนาคารที่ไปจับตัวประกันไว้ 8 คนนะคะ แล้วตำรวจเนี่ยก็ไปตามหาว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยคือใครนะคะ เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่กินใจสำหรับปีนี้เลยค่ะ ขอคั่นนิดนึงนะคะด้วยหนังสือเป็นการ์ตูนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ชื่อเรื่องว่า Will ของ Kotori ค่ะ ก่อนหน้านี้ฟุกเคยโชว์ 2 เล่มก่อนหน้าไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเล่มที่ 3 แล้วก็เล่มที่ 4 นะคะ เป็นการ์ตูนที่ฟุกอ่านไม่ออกอีกแล้วค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เล่มเนี่ยจะเป็นสีสี ฟุกชอบลายเส้นของเขามากๆที่ทำให้ตัดสินใจซื้อนะคะ เป็นเรื่องราวของตำรวจ 2 คนนะคะ แต่ว่าจริงๆข้างในเป็นยังไงเนี่ยฟุกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ รูปภาพ สวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เป็นหนังสืออีกชุดหนึ่งที่ต่อให้เราอ่านไม่ออกเราก็จะตามเก็บจนถึงเล่มสุดท้ายค่ะ ถัดมานะคะ The Gallant ของ V.E. Schwab นักเขียนที่ฟุกชื่นชอบอีกคนนึงค่ะ เป็นเรื่องราวของเด็กกำพร้าคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับจดหมายจากคุณลุงให้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเขานะคะ แต่พอไปถึงเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคุณลุงเนี่ยตายไปแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็ดูจะมีปริศนาที่ซ่อนอยู่ค่ะ หนังสือเพิ่งออกใหม่ปีนี้เลยนะสำหรับด้านข้าง สวยมากๆเลยค่ะ เป็นหนังสือจาก Waterstone เช่นเดียวกันนะคะ ด้านใน End Paper นะคะ แล้วก็มีลายเซ็นของนักเขียนด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าหนังสือของ V.E. Schwab เนี่ยฟุกจะพยายามไปตามเก็บเป็นของ UK นะคะ เพราะว่าจะได้หนังสือที่เป็นไซส์เดียวกันนะคะ เราจะทำตัวสแตมป์หน้าปกที่มีลวดลายแบบนี้ ถัดมานะคะเป็นหนังสือของอีกนักเขียนคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ฟุกเคยอ่านผลงานของเขา นั่นก็คือ House of Sky and Bleed นะคะ อันนี้เป็นหนังสือของ Sarah J. Maas ค่ะ เป็นหนังสือเล่มที่ 2 ของซีรีส์ Crescent City นะคะ ฟุกแทบจะไม่รู้เรื่องของซีรีส์นี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นหนังสือของนักเขียนที่เคยอ่านแล้วรู้สึกชอบจริตในการเขียนของเขา ก็เลยไปตามซื้อเก็บมา โดยที่ไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเรื่องย่อเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยฟุกก็เลยไม่สามารถที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเล่มนี้ได้นะคะ แต่จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้หนามากๆเลยอะถัดมานะคะ Pandora ของ Susan Stokes Chapman นะคะ เล่มนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฟุกก็ไม่รู้เรื่องย่อเหมือนกันนะคะ แต่เดาจากชื่อเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความลับของอะไรบางอย่างที่เหมือนตามตำนานของ Pandora นะคะ ที่ไม่ควรจะไปเปิดกล่องปริศนาและปล่อยสิ่งชั่วร้ายออกมา แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในเล่มนี้เนี่ยจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับยังไงนะคะ ด้านข้างอีกแล้วค่ะ กระดาษมีลายนะคะ สวยมากเป็นรูปเหมือนแบบแจกันหรือไห ประมาณนั้นละมั้ง น่าจะคล้ายๆกับหน้าปกฟุกเดาว่าเนื้อเรื่องน่าจะมีการเกี่ยวข้องกับไห หรือแจกันอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มีกุญแจอยู่ด้านข้าง น่าจะมีปริศนาอะไรบางอย่างในเนื้อเรื่องละมั้งนะ ถัดมานะคะ Daughter of the Moon Goddess หนังสือของซูหลิงถัง ถ้าฟุกอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกเลี้ยงดูบนดวงจันทร์นะคะ เพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยพาเธอไปซ่อนตัวมาจาก จะเรียกว่าไงดี เง็กเซียน เหมือนอารมณ์แบบฮ่องเต้ที่อยู่บนสวรรค์เขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทย เอาเป็นว่าเธอเนี่ยก็มีพลังวิเศษนะคะ แล้วก็ได้ไปมาแฝงตัวอยู่ที่ในดินแดนสวรรค์นะคะ เพื่อที่จะหาวิธีช่วยแม่ของเธอ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องราวต่อจากนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เป็นหนังสือที่ดูคนจะให้ความสนใจในปีนี้กันมากๆค่ะ มีสเปรย์สีเขียวด้านข้าง แล้วก็ได้ลายเซ็นจากนักเขียนเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะ The Maid ของนิตาพลอสไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านชื่อถูกอีกไหมนะคะ เป็นเรื่องราวของ maid คนหนึ่งนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งพูดตามตรงเนี่ย maid คนนี้นะคะ ก็แทบจะเรียกว่าเป็นเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีใครให้ความสนใจนะคะ แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอก็ไปเจอว่ามีแขกคนหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างสำคัญเลย เสียชีวิตอยู่ในโรงแรมแล้วเธอก็ได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นหนังสือแนวมิสทรีค่ะ สวยอีกแล้วค่ะ ด้านข้างนะคะก็มีลวดลายสีเขียวแบบนี้นะคะฟุกชอบดีไซน์ end paper มากเลย แล้วก็หน้าปกอันนี้นะคะ จริงๆก็คือมีการตีพิมพ์ออกมา 2 แบบนะคะ เป็นปกแดงกับปกเขียว แต่ฟุกก็ชอบปกสีเขียวอันนี้มากกว่า ถัดมานะคะ The Girl Who Fell Beneath the Sea ถ้าฟุกเดาเลยนะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวที่ใช้setting แบบประเทศเกาหลีสมัยก่อน ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันค่ะ <laughs> ได้แต่เดาเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยฟุกก็ไม่ได้อ่านเรื่องย่อนะคะ แต่ว่าโดนตกเพราะว่าหน้าปกสวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นฉบับ UK นะคะ มากันที่นิยาย 2 ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ The Winner's Curse ของ Marie Rutkoski The Winner's Curse The Winner's Crime แล้วก็ The Winner's Kiss เป็นนิยายที่ฟุกเคยอ่านแล้วก็รีวิวไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่อันนี้เป็น edition ใหม่ของ Illumicrate ค่ะ ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ฟุกรู้สึกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเราอยากจะให้โอกาสกับซีรีส์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่อ่านรอบแรกแล้วรู้สึกไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่นะคะ คิดว่าน่าจะได้ reread อาจจะไม่ใช่ปีนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของลูกสาวของ General คนหนึ่งนะคะ ที่เมืองของเธอเนี่ยไปตีประเทศข้างเคียงนะคะ แล้วก็จับคนประเทศนั้นมาเป็นทาสและนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ไปซื้อทาสชายคนหนึ่งมา ซึ่งจริงๆแล้วทาสชายคนนี้เนี่ยเขามีประวัติเบื้องหลังกำลังพยายามที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออิสรภาพของคนในประเทศของเขาค่ะ สวยมากทุกคน ถ้าอยากดูหนังสือแบบเต็มๆนะคะ ไปดูวิดีโอ unboxing ของฟุกได้ค่ะ ฟุกเคยลงวิดีโอไปก่อนหน้านี้ ถัดมาที่ซีรีส์สุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ The Diviners ของ Libba Bray ค่ะ ทำฉบับใหม่ออกมาโดย Fairy Loot ค่ะ เป็นหนังสือที่ฟุกสั่งซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แต่ว่าเพิ่งจะได้มา แล้วก็เคยทำ unboxing ไปแล้ว ทุกคนสามารถไปดูเล่มแบบละเอียดๆได้จากวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ เล่มแรกนะคะ The Diviners ค่ะ เป็นหน้าปกสีม่วงเหมือนกับ Original Cover นะคะ ที่ทำออกมาเป็นพิมพ์แรกเลย ก็จะมีความคล้ายคลึงกันหน่อย แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยจะบอกว่าฟอยล์ทองนะคะจะเต็มมากๆ ถัดมานะคะ The Liar of Dreams เป็นเล่มสีส้มๆ แดงๆนะคะ แล้วก็ลายบนปกเนี่ยจะไม่เหมือนกับเล่มแรกนะคะ จริงๆก็คือแต่ละเล่มเนี่ยจะมีฟอยล์สีทองเป็นลายที่ไม่ซ้ำกันเลย ถัดมาค่ะ Before the Devil Breaks You เป็นหนังสือสีน้ำเงินนะคะ มีรูปหมวกอยู่ด้านหน้า ส่วนอันนี้เป็นด้านหลัง เล่มสุดท้ายนะคะ The King of Crows เป็นเล่มสีเขียวฟอยล์ทองค่ะ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยฟุกจะมีความรู้สึกว่ามันดูเป็นหนังสือสีทองมากกว่าสีเขียวนะ เพราะว่าลายในเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่า 3 เล่มก่อนหน้า ก็เลยมองไม่เห็นพื้นที่เป็นสีเขียวสักเท่าไหร่สำหรับซีรีส์นี้เนี่ยจริงๆเคยไปฟังยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ฟุกชอบมากนะคะ ก็คือคุณฮันน่าเขาชอบซีรีส์นี้มากๆแล้วฟุกก็ค่อนข้างที่จะชอบหนังสือที่เขาอ่านเนาะก็เลยมั่นใจมากว่าซีรีส์นี้เนี่ยเราน่าจะชอบเหมือนกันกับเขา ไม่เชิงว่ามั่นใจแต่ว่าค่อนข้างคาดหวังไว้สูงจะดีกว่า เคยฟังเรื่องย่อแล้ว แต่ว่าณตอนนี้ก็คือลืมไปจนหมดสิ้นนะคะ และไม่คิดจะกลับไปอ่านเรื่องย่ออีกรอบด้วยกะว่าฟุกจะค่อยๆทำความรู้จักหนังสือในชุดนี้ตั้งแต่หน้าแรกเป็นต้นไปเลยค่ะ ก็ยังคงลุ้นๆนะคะ คิดว่าปีนี้จะพยายามหาเวลามาอ่านเล่มแรกให้ได้ค่ะ และนั่นก็คือหนังสือที่ฟุกได้มาใหม่ใน 3 เดือนแรกของปี 2022 นะคะ ถ้าใครมีหนังสือที่อยากจะแนะนำฟุกอ่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย